สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกครับเกมระหว่างไชนีสไทเปครับเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยของเราครับวันนี้มีคุณภัทรพรหมเมธและผมจารุวัฒน์พลิบไหวเป็นทีมผู้บรรยายครับ เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับไทยเราเคลียร์ก่อนครับแล้วก็พยายามจะเตะให้ออกเลยนะครับเนี่ย เอาละครับแล้วก็ฝั่งของไชนีสไทเปก็ <laughs> พูดจริงจับเล่นได้ครับแต่ไปปล่อยออกวันนี้ก็เข้าทางไทยเรานี้บอล2ไทยเรายังได้ครับวีระเทพเอาละครับสุภโชคแทงมาลูกนี้หลุดเลยครับเอาละธีรศักดิ์หลุดเดียวแล้วก็จะชิปข้ามแล้วก็โอ้โห 1-0 ครับ3นาทีกับอีก17วินาทีครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับยิงให้กับทีมชาติไทยของเราขึ้นนำไปก่อนแล้ว
โอ้โหยิงแบบร้ายกาจเลยครับธีรศักดิ์เผยพิมายเห็นว่าหวงชิวหลินเนี่ยออกมาห่างจากเส้นประตูนะครับแล้วก็ต้องชมตั้งแต่สุภโชคแทงทะลุช่องมาให้ธีรศักดิ์ครับเนี่ยครับทีมชาติไทยเราออกนำมาอย่างรวดเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่3กว่าๆเท่านั้นเอง โอ้โหตรงนี้ครับยิงอย่างร้ายเลยครับยกข้ามหัวของหวงชิวหลินแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับธีรศักดิ์เผยพิมายวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับลูกยิงลูกนี้ ก็เจ้าหมิงซื่อนี่ตามไม่ทันนะครับตัวใกล้สุดของไชนีสไทเปที่พยายามจะลงมาสกัดธีรศักดิ์ครับไม่ทันแล้ว
ถือว่าเป็นลูกง่ายเลยวีระเทพบอกเพื่อน เย็นลงหน่อยครับเอาละครับเลือกโยนมากลางประตู ขึ้นไปโหม่งไม่ถึงครับบอลจังหวะ2ยังเก็บได้ไทยเราย้อนคืนกลับมาแล้วยิงไกลเลยโอ้โห แม่ดูนี่ซัดไกลมากครับบอลก็หลุดออกไปเยอะ
ต้องพยายามยิงให้ได้น้ำหนักมากที่สุดครับเสกสรร
ย้อนคืนกลับมาเริ่มใหม่ เอาละครับให้ช่องนี้สวยครับแล้วก็ขวามีนิโคลัสมิเคลสันธีรพันธ์วิ่งขอบอลอยู่นิโคลัสยังไม่ให้นิโคลัสจะไปเองครับนิโคลัสล็อกก่อนเล่นกับธีรพันธ์ตรงกลางชนาธิปมาแล้วครับแล้วเบิ้ลเร็วมาเสกสรรมีโอกาสแล้วก็โอ้โหจะยิงเองเลยครับโอ้โหเสกสรรครับตรงกลางนั่นน่ะธีรศักดิ์ขยับมาแล้วแต่ว่าเสกสรรจะเล่นเสาแรกครับบอลไม่ตรงกรอบ
อยู่ด้วยนะครับลูกนี้ยิงไม่ง่ายเท่าไหร่ครับเนี่ยครับยิงแล้วบอลมันบานออกนิดเดียว
กัวป๋อเว่ย เล่นกับมิกกี้เบนจี้ จังหวะยวนเหยินเจิ้น วิ่งกลับมาครับหวงชื่อหมิง มิกกี้เบนจี้เจอ2ครับมิกกี้เบนจี้สุภโชคเบียดแล้วก็ ลูกนี้บอล2โอ้โหอย่างดีที่เขาแตะแล้วบอลหลุดออกหลังไปเลยครับ
แต่จังหวะแรกไม่ดีนะครับสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้เปิดแต่คนนี้ต้องระวังมากหน่อยเลยครับ
มาถึง ณัฐพงศ์ สุภโชคเล่น 1-2 กับชนาธิปสวยครับข้างหน้ามีแล้วแทงมาลูกนี้ตัวหลังสอดมาแล้วก็ยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับการเข้าทำของทีมชาติไทยลูกนี้ครับไม่รู้ว่าตอนแรกเลือกช่องไหนแต่ที่แน่ๆคือเป็นประตูไปแล้วครับเสกสรรครับกดให้ไทยเราหนีเป็น 2-0
แล้วคนจ่ายก็คนเดิมอีกแล้วครับสุภโชค2-0ดูครับจ่ายทะลุมาตรงนี้ คือวิ่งตรงนี้เนี่ยตำแหน่งดีกว่านะครับเสกสรรแล้วก็ยิงสวนตัวของหวงชิวหลินเข้าไปแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทีมชาติไทยเราก็คลายความกดดันได้มากขึ้นนะครับเนี่ยพยายามจะเข้ามาสกัดแล้วแต่ไม่ทันครับฝงเส้าฉี
โอ้ลูกนี้เนี่ยลายวิ่งทีแรกของเสกสรรเนี่ยอยู่ด้านในด้วยนะครับ แต่บอลตรงกลางเนี่ยครับพอลงมาแพ็คแล้วก็ดักรอโต้อู้ยชนาธิปจ่ายไม่ดีครับแล้วจะโดนสวนเหมือนกันแทงมาหลุดเลยครับแล้วครับเบนจี้ช้าไปหน่อยโอ้โหสลิงคานมาทันโอ้โหสลิงคานอย่างร้ายเลย
โอ้ก็ต้องระวังแนวรุกคนนี้หน่อยละครับเนี่ยครับสลิงคาเนี่ยวิ่งกลับมาจิ้มบอลได้ทันนะครับมาบล็อกลูกยิงของจอห์นมิกกี้เบนจี้
เอาละครับจะขวาหรือซ้ายครับ สุภโชคซัด บอลมันไม่มุดลงมาครับโด่งข้ามคานออกไปครับ
วีระเทพต้องมาปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจแล้ว
พันครับให้วีระเทพ แล้ววันชัย มาถึงสุภโชคแทงมาถึงไม่ถึงชนาธิป จะยัดให้เลยครับแล้วสุภโชคเข้าไปเบียดไปล้วงกลับมาได้ครับครับอีกรอบหนึ่งสุภโชคจีหาสุภโชคคืนชนาธิป 1-2 แล้วก็สุภโชคโอ้โหเรียบร้อยครับ3-0ครับสุภโชคสารชาติ
โอ้โหจุดเริ่มต้นก็มาจากสุภโชคนั่นแหละครับที่ไปล้วงบอลมาจากหยวนหยงเจิ้งได้นะครับก่อนจะทำชิ่งกับชนาธิปแล้วสุดท้ายได้จบนะครับวันนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยครับสุภโชคเนี่ยครับไปล้วงบอลมาจากหยวนหยงเจิ้งได้นะครับจุดเริ่มต้นก็มาจากเขาเลยครับ แล้วก็ยิงเร็วนะครับก่อนที่แนวรับของไชนีสไทเปจะพุ่งมาบล็อกได้ทัน
อีกแล้วครับเอาละครับลูกสี่เลยไหมหายครึ่งเวลาแรกให้วันชัยแล้วสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกครับ ทีมชาติไทยครับบุกมานำชนิสไทเปอยู่3-0ครับ
ไชนีสไทเปเนี่ยมีเปลี่ยนสำรองลงมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรอกราฟิกยืนยันอีกทีแล้วครับว่าจะเปลี่ยนลงมากี่คน
เอาละครับจังหวะนี้นี่ชนิสไทเปทะลุมาได้ลองยิงแล้วก็โอ้โห ต้องบอกว่าเขายิงสวยเลยครับไล่ไทยเรามาเป็น1-3แล้วครับ
เนี่ยครับโอ้โหยิงลูกนี้ต้องบอกว่าเด็ดขาดจริงครับกัวป๋อเว่ยครับเอาละครับนี่ถือว่าไชนีสไทเปเนี่ยได้ประตูตีไข่แตกแล้วก็น่าจะกลับสู่เกมได้แล้วนะครับทีของช่วงครึ่งหลังเลยมาฉกบอลได้ก่อนครับแล้วก็วิ่งมาเต็ม speed เลยครับสำหรับกัวป๋อเว่ยอัดลูกนี้นี่หมดสิทธิ์ที่ปฏิวัติจะเซฟได้ พุ่งสุดตัวแล้วแต่ก็ไม่ทันครับโอ้โห
ครับสุปอเฉียเปิดแรงมาเลยครับตัวหลังตั้งป้อมแล้วมงย้อนโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ โอ้ปฏิวัติต้องพยายามพุ่งเช็คเลยนะครับนั่นน่ะตัวก็เลยนั่นแหละครับเข้าไปอยู่ในประตูเลย
โอ้ผวามาสุดตัวเลยครับยังดีนะครับที่ลูกนี้บ่งย้อนทางมาแล้วบอลไม่เข้า
แบบนี้แล้วยังมาได้ไปอีกครับไปต่อเลยครับโอ้โหยังมาไม่หยุดแล้วแทงต่อมาลูกนี้หลุดเดียวเลยครับหลุดเดียวแล้วก็จังหวะขวายังไม่ยิงซ้ายก็ยิงไปติดบล็อกอีกโอ้โหธีรศักดิ์ครับ โอ้จะเอาชัวร์ครับดึงเข้าซ้ายแล้วก็สุดท้ายนั่นยิงไปโดนบล็อก
นี่ครับมิเกลสันแข็งแกร่งจริงครับก่อนจะแทงตรงนี้แหละครับให้กับธีรศักดิ์จะเอาชัวร์นะครับล็อกเข้าซ้ายแต่ว่าตรงนี้แล้วมุมมันแทบไม่เหลือแล้วครับหงชิวหลินเขาก็ออกมาเร็ว
ก็ต้องชมเอาแต่ว่าดักได้ตรงนี้เอาละครับวีระเทพมาเองเข้าซ้ายวีระเทพเปิดเข้ากลางโล่งๆโอ้โหยิงไม่ได้แล้วก็อีกทีนึงโอ้โหบอลไปเข้ามืออีกครับ โอ้โหโอกาสทองอีกครั้งของทีมชาติไทย
ที่จะได้ประตูที่4หลุดลอยไปครับดูจังหวะกระชากมาของวีระเทพแล้วเปิดหักมาให้เพื่อน ยิงไม่โดนครับบอลย้อนหลังนิดเดียวเท่านั้น
ลงมาได้เลยเข้าซ้ายด้วยครับชนรงค์เล่นกับชนาทิพย์แล้วซ้ายสุดมีดึงจังหวะรอเอาอะไรครับสันติภาพได้เปิดเข้ากลางมาลงอีกทีนึงก็เรียบร้อยครับโอ้โหคราวนี้ ก็ทำได้ดีนะครับกับการได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับของธีรศักดิ์ครับ4-1
นอกจากจะไม่พลาดแล้วเจ้าตัวก็ลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายข่าวนี้บอลมาตรงตัวเขาพอดีแหละครับแล้วครับช่องว่างมาห่าง3สกอร์อีกครั้งหนึ่งยืนรออยู่คนเดียวเลยครับธีรศักดิ์คราวนี้ไม่พลาดแล้วครับ ไม่มีตัวประกบแบบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ยากเท่าไหร่แล้วนะครับตัวประกบที่อยู่ใกล้สุดอย่างคงเศร้าฉีนี่ก็ตามไม่ทันแล้ว
แต่ดูเกือบเหมือนกันครับน่ายิงไปติดนิดๆเหมือนกันแต่
ใส่เฉินเจ้าอันเอาแล้วครับลุยขึ้นมาชุดนี้ของทีมชาติไทยโอ้โหขึ้นมากัน5คนแล้วครับ
มาเป็นแผงครับสุภโชคสายมีครับสุภโชคเล่นกับชานรงค์มองหาเพื่อนแล้วเปิดโด่งมาลูกนี้ได้พักคืนกลับมาแล้วยิงแล้วก็โอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้โหธีรศักดิ์นั่นแดะอกให้ซัดเลยครับแต่ว่าสุภโชคครับยิงไม่ตรง ก็ดึงช้าหน่อยครับลองเปิดยาวขึ้นมาบอลกระดอนพื้นแล้วเข้าเหลี่ยมไหมเก็บได้สุภโชคสุภโชคดีดมาสวยมากแล้วก็ซัดโอ้โห5-1ครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับต้องชมเลยครับสุภโชคสารชาติจ่ายลูกนี้อย่างร้ายครับ
โอ้โหสุดๆเลยนะครับหันหลังให้ประตูด้วยนะครับสุภโชคแต่ว่าไขว้มาให้กับธีรศักดิ์ได้แฮตทริกแล้วครับส่วนสุภโชคนี่ก็3แอสซิสต์ครับในนัดนี้มากๆโดนรุม3คนเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าจังหวะลงตัวมากๆครับกับธีรศักดิ์ที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยครับเห็นแล้วครับว่าธีรศักดิ์นะพุ่งขึ้นมาครับโอ้โหก็เลยไขว้ให้โอ้แนวรับของไชนีสไทเปไปรุมสุภโชคคนเดียว3คน
มีแต่เลือกขวาก่อนครับอะไรครับเบนจามินเดวิส เบน ดึงจังหวะรอ เบนยังคลองหนีอยู่ให้ชนาทิพย์สายมีว่างเลยชนาทิพย์ดีดมาโอ้โหไม่หลุดแต่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหยังเซฟได้สุภโชคสารชาติครับแล้วไทยเราก็พยายามจะไปแย่งกลับวรชิตยังคืนกลับมาได้เปลี่ยนแกนข้ามมาลูกนี้สันติภาพ อะไรครับสันติภาพมีเพื่อนวิ่งทำทางมาอยู่ครับสันติภาพยังไม่ให้สันติภาพเปิดเข้ากลางโอ้โหเอาฉลับเข้าประตูไปเลยโอ้โหบอลฉลับแล้วมันเป็นใจครับโอ้โหนี่ลงมาแล้วมีส่วนกับประตูอีกแล้วครับสันติภาพ
โอ้โหนี่พลิกกลับมารับไม่ทันครับหวงชิวหลินตัวนะถลำมาทางฝั่งซ้ายแล้วครับแล้วก็เป็นใจนะครับ เนี่ยครับฉลับนี่หวงชิวหลินเนี่ยกระเถิบมาทางฝั่งซ้ายแล้วครับจะพลิกกลับไปรับไม่ทัน
โอกาสได้เปิดมาลูกนี้ก็อย่างสกัดทิ้งผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้โหก็ถือว่าเป็น3คะแนนที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยเรานะครับ วันนี้ก็เอาชนะไชนีสไทเปไปได้ในเกมที่ยอดเยี่ยมครับครึ่งแรก3ครึ่งหลัง3เลยครับ6ประตูครับ6-1